สวัสดีครับทุกคนผมการนะครับ เรามาใหม่แล้วนะครับใน branding ของ WIM
They call me Mr. Feel Good. I turn to rain in the summertime. As long as the sun comes up, I got no parts to give.
ครับจูเนียร์ front of house ของ WIM ครับอันนี้ครับเจ
ทำ auto-tune ครับ auto-tune ของการวันนี้ใช่ครับ
ใช้เป็น C Live CTI 1500ครับผม แล้วก็เป็น DM48 ครับ แล้วก็ใช้ Dante card 2ใบ แล้วก็ Madi card อ๋อมี My Earthwork ด้วย ไมค์กลอง DK6 มี Insert UAD ครับ UAD Apollo X16D Dante ใช่ ที่เพิ่งออกมาใหม่ ที่ผมต้องการคือผมเอามาแก้ปัญหา cut room tone ที่มันแบบ ฟุ้งออกมาเนี่ยครับ ส่วนไอตัวข้างหลังเนี่ย LR เนี่ยผมใส่เป็นแค่แบบเล็กๆ น้อยๆ แต่ง character อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ เป็น bus มากกว่า
ของฝั่งมอนิเตอร์ก็จะแบบว่าจริงๆ เรา pre-pro กันมาอยู่แล้วครับประมาณนึง ส่วนหน้างานเนี่ยอาจจะต่อคอมข้างเวทีไว้หนึ่งอันที่เป็นแบบว่าดู routing ดูเช็ค Input Output เช็คอะไรได้ครับ แล้วที่เหลือก็เป็นเทคเป็นผ่าน iPad ผ่าน dLive โดยตรงล้วนๆครับ
เอ้ย happy นะครับ ผมว่าผมทำได้เกินความคาดหมายประมาณหนึ่งใช่ ถือว่าไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ perfect กำลัง happy ใช่ ผมทำแล้วผมฟังแล้ว happy โอเคแล้ว มีผิดพลาดบ้างนิดหน่อย แต่ก็เรื่อยๆครับทำเรื่อยๆทำให้เสร็จ <laughs>
สวัสดีครับ ผมบิวครับ เป็นมือกลองของวง WIM งานนี้ก็เตรียมตัวเยอะเหมือนกันครับ ก็ซ้อมเยอะ แล้วก็เลือกพวกอุปกรณ์เครื่องดนตรี ดีที่สุดเท่าที่จะ support คอนเสิร์ตได้ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมว่าต่างจากตอนซ้อมนิดหนึ่ง เพราะว่าน่าจะเป็นที่ hall ด้วยใน room ด้วย hall มันใหญ่ขึ้นเนาะแล้วตอนซ้อมเนี่ยมันอาจจะ room เล็ก ๆ แล้วมันก็เขาเรียกซอสมันจะแบบไม่ได้ก้องมากอะไรเงี้ยแต่วันนี้มีความเป็น verb แต่เป็น verb ธรรมชาติที่มาจาก room ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ทำงานได้ดีเหมือนมันอิ่มขึ้นนะพอเจอ room ที่มันใหญ่ขึ้น โทนของ Earthwork อ่ะมันค่อนข้างที่จะให้ character ของเสียงเครื่องดนตรีนั้นๆ อย่างแบบ snare หรือ tom kick หรือฉาบที่ผมใช้เนี่ยมันก็ออกตาม character ที่เป็นเนื้อเสียงของมัน ครับหลักๆผมเล่นให้กับ Fellow Fellow แล้วก็ตอนนี้มี WIM อาจจะเจอได้ตามงานแล้วก็มีแทนปะปนเรื่อยๆ รอชมแล้วกันว่าเป็นยังไง
สวัสดีครับผมการ WIM นะครับผม การเตรียมตัวยังไงบ้าง ก็ซ้อมก็แหละ แต่เราหาคิวซ้อมกับวงค่อนข้างยากเพราะว่า พี่ๆ backup แต่ละคนก็มือทองกันเหลือเกิน ก็เลยกว่าจะนัดคิวกันได้อะไรกันได้นะครับแต่นัดกันแล้วก็พยายามทำให้มันออกมาดีที่สุดแหละ ให้มันเป็นในรูปแบบที่เรารู้สึกว่ามันเป็น WIM ที่สุดแม้แต่ที่เราจะเอาเพลงวงเก่ามาเล่นก็ตามอะไรก็ตามนะครับก็เลยพยายามให้มันเป็น character ของเราแหละออกมา ซึ่งก็ดีไม่ดีไม่รู้แต่ว่าทุกคนสนุกกันก็ happy ครับเหนือความคาดหมายเลยว่าเราไม่คิดว่าทุกคนจะ joy กันขนาดนี้อะไรเงี้ยครับแต่ว่า โอ้วันนี้มาเห็นแล้วก็แบบจริงๆไม่ดีนะ ถอด ear ข้างหนึ่งมันหูเสียอะไรเงี้ยแต่แบบต้องถอดตลอดอยากคุยกับเพื่อนๆ ก็ล่าสุดนะครับเราปล่อยอัลบั้มใหม่ของเราไปแล้วนะครับ ชื่อว่า Noise นะครับใน Statement ของ WIM นะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามมันด้วยนะครับ ทุกเพลงเราตั้งใจทำมากๆนะครับผมไม่เพลงใดก็เพลงหนึ่งทุกคนน่าจะชอบกันนะ ลองไปฟังกันนะครับผมเผื่อมันจะมีเพลงที่ 2 ที่ 3 ที่ชอบแล้วงอกออกมา
เอาทุกคนช่วยกัน ทุกคนช่วยกัน